อันนี้บรรยากาศตอนสวยเนาะอยู่ที่เวียงจันทน์นะ กำลังว่าจะไปกินข้าวเนาะ มื้อนี้ หัวหน้าใจดีเนาะ จะไปกินข้าวกับทีมงาน ย่างเอาเนาะ เห็นทีมงานเขาเจ้าขี่รถไปแต่ว่าเราสิย่างเอาใกล้ๆเติบอยู่เดะ พู้นอยู่ศูนย์โตโยต้าใกล้ประตูชัยพู้นน่ะ อยู่นี่ยัง บ่เคยกินเนาะ บ่เคยมากินอยู่นี่ อาหารไทยอาหารจีน แต่กี้แถวนี้ก็เขาขายอาหารหลายเดะนี่โอ้มีตำเนาะ น่าจะแซ่บอยู่ข้าวเปียกเส้นใหญ่หมูเด้ง โอเคน่าจะแซ่บอยู่ พาย่างเบิ่งบรรยากาศเนาะ ร้านยาวนี่ บ่เคยมากิน อยู่ใกล้แต่ว่าบ่เคยมากินน่าเป็นตาแซ่บอยู่เดะ ยาวไทย Chinese Restaurant ยาวเป็นภัตตาคารไทยจีน อ่ะพาย่างเบิ่งบรรยากาศเนาะ ไปนี่ก็เป็นถนนอาเซียน รถนี่รู้สึกว่าเที่ยวทางตลอดนะเวียงจันทน์นี่นะ เขาเจ้าบ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดการบ่พากันขี่แต่รถนี่ฮะ ถนนบ่ว่างเลย บัดเราเมือสะหวันนะเขตแล้ว แนมหารถก็บ่มีเนาะข้ามทางสำบาย แตกต่างกัน แต่ว่ามาเวียงจันทน์นี่หลายโพด เคยขี่รถอยู่เวียงจันทน์แหละกลับเมือสะหวัน หรือว่าไป ต่างแขวงเนาะ สบายขนาด <laughs> รถอยู่นี่มันแออัดเนาะ เมือพู้นแล้วสบายโล่ง อันนี้ร้านอาหารเคยมากินแต่กี้ สองร้าน เดี๋ยวนี้บ่ค่อยมาแล้ว อาหารแพงเดะเดี๋ยวนี้คาบหนึ่งก็ตกอยู่หกสิบเจ็ดสิบพันนะ ร้านข้าวราดหน้าธรรมดาก็สี่สิบเนาะ สี่สิบพันกีบแล้วเดะ ค่าครองชีพ เนาะ บวกน้ำเข้าไปอีกตุกหนึ่ง ไล่ซะคาบหนึ่งห้าสิบ ถ้าว่าเรามากินอยู่ร้านเนาะ ถ้าว่าเราเฮ็ดอาหารมากินเองเนาะ เฮ็ดมาแต่เรือนแล้วมากินอยู่ห้องการบ่ซี้นะบ่อนเฮ็ดเวียก ก็เซฟได้หลายเติบเนาะเป็นครึ่งพู้นแหละ ต้นทุนก็สิประมาณซาวพันกีบก็ อยู่ได้แล้วอันนี้ร้านข้าวจี่แซ่บ มันกวนข้าวจี่ปาเต้ มีสองร้านเปิด เรียงกันเลย เคยกินร้านผ่านมาเมื่อกี้เนาะ ร้านนี้ยังบ่ทันได้ลองมาชิมนี่ เมนูเป็นตาแซ่บอยู่เดะนี่มันกวน ขายฮอดตอนสวยเลย ยี่สิบห้าพันกีบเนาะบันกวน บันกวนไข่ สามสิบพัน มีหลายราคา ให้เพิ่นขายตลอดเลยเนาะ ขนมก็มี เป็นแซ่บอยู่เดะ ปัญหาของรถหลายก็คือซี้เนาะ จนหาบ่อนจอดบ่อยากมีแล้ว ไกลเติบเนาะบ่อนไปกินข้าวแต่ว่า อากาศบ่ร้อน เอฟ ซี อย่าว่ากันเด้อแถวนี้มันมันเป็นเขตห้องการแล้วก็ มีร้านอาหารด้วยเนาะ สถานที่จอดรถบ่ค่อยมี เขาเจ้าจอดแบบนี้เลยเนาะ คันนี้สิออกก็คือได้โทรให้คันนี้มา ย้ายรถ <laughs> เมืองลาว เห็นอยู่แถวอ่าพาร์คซันเวียงจันทน์เซ็นเตอร์เนาะ แคมทางแถวถนนคูเวียงอะ เห็นเขาเจ้าล็อกรถแล้วเดะ ไผไปจอดแคมทางเท่านั้นเห็นเขาเจ้าลงข่าวเนาะ ถูกล็อก โอ้อันนี้ ร้านลูกสาวร้านอาหารแต่เก่าเนาะ เขาเจ้าเปลี่ยนเป็น ลาวลูน่า ลาวลูน่า บ่ได้มาลองชิมจักเทื่อมันอยู่ไกลนี่เนาะ เปลี่ยนเจ้าของเขาเจ้ามาเช่าอยู่เนาะ ส่วนหลายก็ทำเลดีๆก็ต้องได้เช่าเอาแหละ มาเปิดร้านอาหารนี่ ต้องได้มาเช่า อันนี้กระทรวงกระทรวงการเงินบ่ กระทรวงการต่างประเทศอะกระทรวงการต่างประเทศ ผ่านมาเนี่ยมันกระทรวงการเงิน โอ้ มีแต่รถใหญ่เว้ย เรายังขี่รถจักรอยู่เลย ขี่รถใหญ่ก็ได้แต่ว่าเงินเบิด บ่มีเงินกินข้าว <laughs> อ่าอยู่นี่มันเป็นร้าน ร้านอาหารในแต่เก่าที่เรามานะ มาเปลี่ยนเจ้าใหม่บัดนี้เฮ็ดเป็นร้านกาแฟ ลาวเมาน์เทน เนาะไปทางนี้ไปธาตุหลวง มาทางนี้ก็ไปประตูชัย ได้มาย่างแคมทางเลยเดะนี่ รถจอด บนฟุตบาทเต็มหมดเลยนี่ เกือบฮอดประตูไซ โอ้นี่โรงแรมสุภัตรา มื้อเข้าดาวเขาเจ้าจัด ให้ คนจองเนาะจองโต๊ะไปกินอาหารแล้วก็ เบิ่งพลุประตูไซเพราะใกล้ๆกัน ประมาณ ห้าร้อยเมตรได้บ่ประมาณนั้นเนาะ เอาใครอยากพักอยู่โรงแรมนี่เปิดเลยเด้อ โรงแรมสุภัตรา <laughs> โอ้แถวนี้จอดรถบ่ได้เนาะห้ามจอด ก็จะเอาเฮ็ดแนวกั้นไว้เอง อ๋ออันนี้เป็น เวียดนาม Embassy เวียดนาม Embassy เขาเจ้าเฮ็ดหัวไก่เลย เฮ็ดหัวกันไว้เลยเนาะบ่ให้จอด โอ้ย่างเกือบฮอดประตูไซเลย ข้างหน้านี่เป็น ศูนย์โตโยต้า ขึ้นกับบ้าน Phonxay ได้นี่ อันนี้ห้อมหาเนาะ Phonxay ห้อมหา นี่ใครอยากไล่โตโยต้าเนาะ อยากซื้อรถโตโยต้ามานี่เลย ศูนย์ใหญ่ โตโยต้าลาวธานี คำเซ ออกใหม่ตินี่ โอ้ยังรีโวอยู่แต่ว่าแม็กมันก็เป็นนั่นนี่วะ แม็กออกใหม่ได้นี่
แม่กว่า
เออ
เอานี่แม่สลับ
มันออกรุ่นใหม่อีกเลยได้เป็น Travo นะ โมนรีโวเลยได้เป็น Travo ได้
จะขั้นบ่
เออออกใหม่อีกแล้ว <laughs> พี่ลึก อันนี้หันคล้ายเกือบหันคล้ายเกือบนี่ เป็นเกือบมือสองของแท้อ่ะ
ตอนนี้
สี่แสนห้าแสนพอได้ เห็นว่าเป็นมือสองกะ แพง อ๋อนี่ได้หารอาหารเข้ามาเนาะตำหนักลาว ผู้ดีย่างหัดกาย <laughs> ย่างกลับเมื่อผู้ดีหิวอีกมันไกล
โอ้เคยกินนะ
เมนูแนะนำวะนี่ เขียวปลาแดก โอ้เป็นตาแซ่บ ข้าวปุ้นน้ำซีน ตำหนักลาว ตำหนักลาวเป็นร้านอาหารหรือโรงแรม น่าจะเป็นร้านอาหาร อ๋อเป็นสวนแบบ อยู่ในเมืองแท้ๆเนาะแต่ร่มรื่น อ่ะพาย่างเบิ่งทางนอกเนาะทางในอาจจะ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งบ่ หมู่หลายคนเนาะ <laughs> อ่าติดกับโรงแรมสุภัตราว่ะ ติดกับศูนย์โตโยต้า
คือหนีปลา สาวหน่อย คนรักเธอหนีปลาเธอ
แนวอื่นเนาะถ่ายน้ำหวานเมนูสุดท้าย
มาเลยเฮียตื้อ ลองรีวิวดู ลองมาขึ้น